การสืบค้นข้อมูลสิทธิบัตรในฐานข้อมูลกรมทรัพย์สินทางปัญญา ทำไมต้องสืบค้นข้อมูลสิทธิบัตร หนึ่ง ตรวจสอบความซ้ำซ้อนเพื่อหลีกเลี่ยงการละเมิดสิทธิของผู้อื่น สอง ตรวจสอบเกี่ยวกับความใหม่ขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นเพื่อขอรับความคุ้มครอง สาม สามารถพัฒนาต่อยอดเทคโนโลยีที่มีอยู่แล้วให้สูงขึ้น แหล่งข้อมูลและฐานข้อมูลในการสืบค้นข้อมูลงานวิจัย หนึ่ง ฐานข้อมูลอินเทอร์เน็ต Search Engine เช่น Google Yahoo AltaVista เป็นต้น สอง ฐานข้อมูล Non-Patent Literature เช่น Science Direct Journal Link Google Scholar เป็นต้น สาม ข้อมูล Patent เช่น สำนักงานสิทธิบัตรอเมริกา สำนักงานสิทธิบัตรยุโรป องค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลก สำนักสิทธิบัตรญี่ปุ่น สำนักงานทรัพย์สินทางปัญญาแห่งประเทศเกาหลี Google Patent และอีกมากมาย แต่ในที่นี้เราจะมาพูดถึงการสืบค้นสิทธิบัตรไทยจากฐานข้อมูลกรมทรัพย์สินทางปัญญากันครับ บนหน้าเว็บไซต์ ไอ พี ไทยแลนด์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช ที เอช ให้ท่านไปที่แถบเครื่องมือบริการข้อมูล แล้วเลือกเมนูสิทธิบัตรและอนุสิทธิบัตร เมื่อเข้ามาหน้าต่างสิทธิบัตรและอนุสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านเลื่อนลงมาด้านล่าง แล้วจะพบระบบสืบค้นสิทธิบัตรและอนุสิทธิบัตร ระบบจะพาท่านมาสู่ระบบสืบค้นข้อมูล ท่านสามารถเลือกประเภทการสืบค้นได้ทางด้านซ้ายมือ หรือแถบด้านบน สามารถสืบค้นได้หลายวิธีดังนี้ Simple Search เป็นการค้นหาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่สอดคล้องกันกับคำค้นที่ระบุ ไอ พี ซี ไอ ดี ซี Code Search คือการสืบค้นโดยระบุสัญลักษณ์ระหว่างประเทศ Patent Number Search เป็นการค้นหาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่เลือกที่สอดคล้องกับเลขที่เอกสารที่ระบุ Complex Search สามารถระบุคำค้นได้มากกว่าหนึ่งเงื่อนไขในการค้นหาจากแหล่งข้อมูลที่เลือก นอกจากนี้ท่านยังสามารถอ่านวิธีสืบค้นเพิ่มเติมได้ที่แถบเมนูช่วยเหลือ หากไม่มีโปรแกรมในการอ่านข้อมูลสิทธิบัตร สามารถโหลดโปรแกรมได้ที่แถบเมนูเครื่องมือ ส่วนแถบเมนูลิงก์จะเป็นลิงก์การสืบค้นของแต่ละประเทศที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาแนบไว้ การค้นแบบ Simple Search ให้ท่านคลิกเลือกฐานข้อมูล ดี ไอ พี Thailand ที เอช แล้วระบุคีย์เวิร์ดหรือคำสำคัญที่ต้องการค้นหา ซึ่งจะต้องเป็นคำสั้นในที่นี้ เช่น ข้าว หากเป็นคำขอเกี่ยวกับยา เลือกเฉพาะคำขอที่เกี่ยวกับยา สามารถเลือกกลุ่มงานตามการจำแนกการตรวจสอบได้ ดังนี้ คลิกเลือกข้อมูลที่ต้องการให้แสดง หากผลการสืบค้นมาก สามารถเพิ่มคำใช้แทน และหรือลงไปได้ ผลการสืบค้นจะแยกตามสัญลักษณ์ระหว่างประเทศ ปีที่ยื่นคำขอ ปีที่ประกาศโฆษณา และปีที่ได้รับจดทะเบียน ท่านสามารถคลิกแสดงคำขอข้อมูลจากเลขที่คำขอ การสืบค้นแบบ ไอ พี ซี ไอ ดี ซี Code Search จะจำแนกเป็นประเภทดังนี้ ในที่นี้เราขอยกตัวอย่างนำ เอ สอง สาม แอล ไปกรอกในช่องการค้นหา การสืบค้นข้อมูล โดยระบุหมายเลขสิทธิบัตรและอนุสิทธิบัตรหรือ Patent Number Search ให้ระบุเลขสิทธิบัตรที่ต้องการดูข้อมูลคำขอแล้วกดค้นหา การสืบค้นโดยระบุเงื่อนไขหรือ Complex Search ให้ท่านกดเลือกประเภทสิทธิบัตร ซึ่งจะมีตัวเลือกดังนี้ แล้วมากดเลือกเงื่อนไข เครื่องหมาย ให้ใส่คำที่ต้องการค้นหาลงไป คำเชื่อม สามารถเพิ่มเงื่อนไขในการสืบค้นได้ด้วย หลังคำว่า ดี ไอ พี Thailand ที เอช จะแสดงจำนวนเอกสารที่ตรงกับข้อมูลที่เราค้นหา เมื่อท่านต้องการดูเอกสารประกาศโฆษณา สามารถคลิกดาวน์โหลดไฟล์ได้เลยครับ